บัดนี้เฮาอยู่กันที่ตลาดอุบลสแควร์ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือตลาดแถวลานบิ๊กซีนั่นล่ะพี่น้อง ที่ของกินได้หลายหม่องปั๊มน้ำมันเก่านั่นล่ะ บักลุงต่ายมันบอกว่าการันตีร้านนี้ลูกชิ้นแซ่บแน่นอน เพราะว่ามันเคยกินตอนอยู่ขอนแก่น มันบอกว่าแซ่บแฮง น้ำจิ้มนี่บอกเลยว่าสุดยอด ว่าซั่น ก็เลยอยากกินเบิ่ง ก็เลยมาซิมนี่ละ มันก็มีหลากหลายอย่างนี่ครับ ตามป้ายเลย มื้อหั้นนี่ละพากย์บ่ทัน ขอโทษหลายๆ ไม้ละ 10 บาทครับ บ่แพงร้านเนี่ย แล้วก็ไม้ใหญ่พร้อม เอ้า พากันอยากกินหยังก็หยิบเอา อันนี้เอาเป็นไส้กรอก เอ็น อิหยังอะ เอ็น ลูกชิ้นหมู ลูกชิ้นปลา แล้วก็สิมีเอ็นไก่ เอ็นเนื้อ แล้วก็เนื้อล้วน เอา อันนี้เอ็นเนื้อสองไม้ ตามด้วยเอ็นหมูหนึ่งไม้ แล้วก็เอ็นไก่หนึ่งไม้ เนี่ย ตามนี้เลย เดี๋ยวเจ้าของร้านคนงามลาวสิย่างให้นี่ละ อุ่นให้เฮาจักคราว นี่แบบนี้ละ การันตีน้ำจิ้มว่าแซ่บแน่นอน รสเด็ดแน่นอนว่าซั่นเนี่ย อ้าว สุกแล้วก็ใส่ถุงท่อนตัว มันสุกอยู่แล้ว คืออุ่นให้มันฮ้อนนั่นนะพี่น้อง ร้านนี้ผู้ใดอยากกินก็มาเด้อครับ อยู่อุบลสแควร์ครับ หรืออีกอย่างหนึ่งก็เอิ้นว่าตลาดแถวลานบิ๊กซีอุบลนั่นละ หม่องปั๊มน้ำมันเก่าทางเข้านั่น ก็ข้างป้ายบิ๊กซีใหญ่นั่นละพี่น้อง อยากก็มาจับมาจ้วงมากินมาซื้อมาจับจ่ายกันได้เลย แน่ อันนั้นลาวกำลังเฮ็ดหยัง อ๋อ ลาวทอนเงิน แน่ ผู้บ่าวก็มีเด้อ ผู้สาวผู้ใดอยากพ้อผู้บ่าวเนี่ย เจ้าของร้านลาวเป็นทั้งผู้บ่าวผู้สาว อ้าว สุกแล้ว ใส่ถุงบาดนี่ เนี่ย ใส่ถุงนี่เลย เอาถุงเดียวกันเลยบ่ค่ะ ใส่เลยครับ เนี่ย อันลาวก็สิมีผักให้พร้อมน้ำจิ้ม ใส่กระปุกคือกระปุกแก้วนี่ละ เนี่ย สุดยอดเลย หอมครับ เป็นตากินอยู่ ห่วย กินนำเด้อว่าซั่น เอ้า มึงพากูมาหยังซั่น กินนำกันล่ะเนาะ มานำกันกินนำกันตั๊ว เนี่ย เจ้ย แย่งกันละบัดนี้ โพดแฮง ว่าบ่ให้กินนำซ้ำ เพิ่นว่าเมียก็ได้ ไปแล้วย่างผู้เดียวแล้ว กินนำแหน่ก็บ่ว่าซั่น ย่างนำก้นแล้วทำอีกหิวเนาะ เอ้า กินนำแหน่ เนี่ย เรียบร้อย เสร็จเรียบร้อยแล้ว เนี่ย น้ำจิ้มก็จะเป็นแบบนี้ครับ เบิ่งจากสีกะบ่ฮู้ว่ายังให้คะแนนบ่ทันได้อะพี่น้อง ว่ามันน้ำจิ้มมันสิแซ่บบ่ เบิ่งที่หน้าตาบ่ทันได้นะ อ้าว หยิบออกมาแจกจ่ายกินนำกันแหม โอ้ย จะแม่นลีลาคักเว้ย ว้าย ผู้หิวก็หิวแล้วเด้ยันเนี่ย ผู้เทื่อสิหยิบได้แต่ละไม้ อ้าว หยิบใส่จาน เป็นไส้กรอก แล้วก็จะมีพวกเอ็นเนื้อ เอ็นหมู หมูล้วน เนื้อล้วน และลูกชิ้นปลาครับพี่น้อง นี่ตามนี่ครับ ที่พากันเอามามื้อหั้นนะ จักมันจักไม้ก็บ่ได้นับคือกันเนี่ย โอ้ น้ำจิ้มนี่เป็นตาแซ่บเนาะ เอ้ย นี่ ส่วนลวดนี่หมอนี่ โอ้ยเนาะ ก็มันหิวเนาะ ก็เดี๋ยวสิเปิดให้กินนะ ใจเย็นนะ นี่ครับน้ำจิ้มครับ จะเป็นประมาณนี้ อ่ะ อันนี้เป็นไส้กรอก ไปเก็บเอา ให้กินผักอีกแล้ว บ่ได้อยากเฮลตี้ อยากกินลูกชิ้นแหม หยอกแน่ โอ้ยเนาะ เพราะรักดอกจึงหยอกเล่น เพิ่นว่า อ้าว นี่น้ำจิ้ม จุ่มเลยเอื้อย โอ้โห เฮ้ย น้ำจิ้มคือสีงามแท้วะ โอ้ ย่อยโปกๆ เลยบาดเนี่ย พิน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 หันหัน เอา จุ่มแล้วช่ำๆ เอาคำใหญ่เลยเอื้อย คำตาสวดเลย ไป สาม สอง หนึ่ง ยัด ไอ้ น้ำจิ้มเข้มข้นดี แซ่บตัวละ กินกับผักนี่ก็เข้ากันว่าซั่น เอ้า อีกจักคำเบิ่งล่ะ ยัดเบิ่ง โอ้ พระเจ้า เป็นตาแซ่บเนาะเอื้อย แซ่บแซ่บ มา เอาลุง กินให้กูเบิ่งดู เนี่ย อันนี้เราจะเริ่มเป็นเอ็นหยังสักอย่างนี่แหละ น่าจะเอ็นเนื้อครับ บ่เอ็นเนื้อก็น่าจะเป็นเนื้อล้วนครับผม แต่เบิ่งแล้วน่าจะเป็นเอ็นเนื้อล่ะครับพี่น้อง เอ็นเนื้อ น้ำจิ้มมันงามเลยครับนี่ จ้ำไปแล้วเงาขึ้นวาบวับเลย โอ้ เป็นตาแซ่บอยู่ครับ เอ้า ยัดสองหน่วยเลยบ่ ถืกใจเพิ่นหลาย สมัยอยู่ขอนแก่นเพิ่นมักกินว่าซั่น แซ่บ เพิ่นการันตีร้านนี่ กินผักตื่มพร้อม ยัด สาขามีทั่วประเทศเลยครับ ร้านนี้ครับ สุดยอดอีหลี อ้าว เอาตัวไหน เอาอันตามด้วยเอ็นไก่ บ่เอ็นไก่ก็น่าจะเอ็นหมู จักเอ็นหยังสักอย่างนี่แหละครับ ลืม เอา สองหน่วยว่าซั่น เอา กินพร้อมกันสองหน่วย จัดตัว เนี่ย สาม สอง หนึ่ง ยัด ปานนี้ว่าเจ้าของปากน้อย เฮ้ย อมได้ฮอดลูกบอล แซ่บบ่ สุดยอดเลย มักหลาย ผมบ่เชื่อดอกว่ามันสิแซ่บบ่ แต่ว่าต้องให้เจ๊ฟ้าสางลาวจ้วงอีกจักก่อน ผมจั่งสิซิม ห้วย เพิ่นนี่ เอาสองไม้พร้อมกันเลยบ่ คือสิสวดลวดโลโพแท้ เออ ซิดซิดก่อนมันสิเหี่ย เพิ่นว่า ยกขึ้นแล้วนี่ ย่อยโปกๆ ซ่างมันเถาะ กินโลดพี่น้อง ยัดพร้อมกัน น้ำลายแตกไป อยากแล้วเด้ยะนี่ โอ้ย แซ่บบ่ยะนี่ แซ่บ แซ่บแฮง บ่ซั่นบ่กินหลายปานนี้ว่าซั่น เบิ่งดู ลองเบิ่งก่อนดู แซ่บอีหลีบ่ นี่ เบิ่งจากสีแล้วผมก็สิยี้ๆ หน้าแน่ เพราะมันฮ้อน เอ้า แซ่บอีหลีบ่ ด้วยความตั้งใจ ลองเบิ่งก่อนสองหน่วย เฮ้ย เฮ้ย แซ่บแซ่บแซ่บ น้ำจิ้มนี่แซ่บ แต่ว่าที่ยี้หน้าคือมันฮ้อนครับ มันยังฮ้อนอยู่ คือพากันกินได้วะ ฮ้อนกะด้อ เอ้า ยัดก่อนพี่น้อง มา สาม สอง หนึ่ง พร้อมเลย สองหน่วยเนี่ย ยัดเข้าไปเลย มาครับ มาแซ่บนำกันครับ อ๋อม นี่ แซ่บครับ กินกับผัก เดี๋ยวเอาผักจิ้มเบิ่งก่อน สิแซ่บบ่ ลองเบิ่งก่อนผักเนี่ย กินลูกชิ้นมันต้องกินกับผัก มันจั่งสิแซ่บนะ สุดยอดอยู่เด้ มักอยู่ครับ เข้าท่าอยู่ น้ำจิ้มนี่แซ่บดีครับ สะพอแม่นคนหุมซื้อหลาย โอ้ สุดยอดเลย ลืมบอกชื่อร้าน ชื่อร้านชื่อลูกชิ้นปิ้งนายตรีเด้อ ผู้ใดหาบ่พ้อก็มาย่างเลาะเบิ่งนี่แหละ ร้านสีกากีคือตำรวจนี่ล่ะ บ๊ายบาย เจอกัน